สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับมุมเก่ามุมเดิมเห็นแวบๆเนาะ ครั้งนี้เราจะมาพบกับรถยนต์มือ2 Toyota นะครับผมก็จะเป็น Chevrolet Cruze นะครับ ปี 2013 เป็นตัวออปชั่น 1.8 LS นะครับผมออกใหม่ตอนนั้นเนี่ยในยุคนั้นเนี่ย 875,000 สำหรับคันนี้เนี่ยการันตีเลยครับสวยเดิมใสๆเช่นเคย ดูรอบๆกันก่อนนะ คันนี้เป็นรถน้ำมันล้วนนะครับผมไม่มีแก๊สนะ เครื่อง 1,800 ซีซี เบาะหลังความอเนกประสงค์ของเขา พับได้ นะฮะแยกได้ก็จะเป็น 60-40 เหมือนเดิมนะ เพื่ออะไรเพื่อการนั่งโดยสารขนของ จะได้ไม่พับร้อยไปแล้วก็ของชิ้นเล็กๆแต่ยาวเราก็ เสียพื้นที่การนั่งอันนี้ก็จะเป็นตัวถังเดิมๆนะครับผมเครื่องดีเดินเรียบนะ เดี๋ยวพาวนรอบๆ ออกใหม่ตอนนั้น 875,000 เครื่องดีนะครับผม ก็ตาม รถใหม่เนาะ มาเข้าให้ เบาะหลังพับเก็บได้นะครับอันนี้ก็เดี๋ยวพับเก็บไป อันนี้พอดีติดล็อกเบลต์นะครับ สักครู่หนึ่งปึ๊บ มีที่วางแก้วน้ำเท้าแขนตอนหลังนะครับ ภายในสวยๆเบาะผ้าเดิมโรงงานนะ รถยังไม่มีการดัดแปลง เป็นหุ้มหนังตัวนี้จะเป็นออปชั่นเบาะผ้า ปั๊บเข้าให้ สำหรับคันนี้เป็นรถปี 2013 Chevrolet Cruze สวยเดิมการันตีสภาพเช่นเคยจากเรานะ เรียวๆนะครับผมไม่มีการตัดต่อนะ คันนี้ก็จะมีกล้องหลังให้นะ สีสันสวยงามนะมีริ้วมีรอยบ้างตามการใช้งานแต่โดยรวมก็ตีสัก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในห้องโดยสารกันดีกว่านะครับ กระจกไฟฟ้า กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะครับผม กระจกไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อกมีล็อกกันกระจกนะ ภายในตามที่เห็นครับ เครื่องเงียบนะ จอคันนี้นะครับผมเขาให้เป็นผมได้มาเป็นวิทยุเขาเปลี่ยนมาเนาะของโรงงานมันไม่ทันสมัยเขาก็เปลี่ยนมาเป็นตัว2ดิน sync บลูทูธได้นะครับ แต่ยังไม่เป็น Android นะ แต่รถคันนี้ออปชันของเขาเนี่ยก็คือว่าจะมีรองรับก็คือว่าพวงมาลัยเนี่ย จะเป็น multifunction ละ แต่ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้ารับไปให้ทันยุคทันสมัย ไปเปลี่ยนเป็นจอ Android ก็สามารถ control พวงมาลัยได้ ถุงลมนิรภัย นะ1ลูก ไมเลจ 92,000 ตีละ 93,000 นะครับ ทดลองใช้ทดลองวิ่ง test ดูแล้วรถปกติไม่มีปัญหาอะไรให้ช่างตรวจสอบตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ เกียร์คันนี้ก็จะเป็น ออโต้ พร้อมโหมด M Sport นะครับ คือสามารถโยกเกียร์มาเป็น manual เองได้นะ มันจะหอบๆนิดนึงนะครับ ติดแมส เบาะผ้า แบบ สวยๆนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผมก็ Chevrolet Cruze 1.8 LS วิ่ง 90,000 โล รถบ้านแท้ๆนะครับ ไม่ใช่รถประมูลเนาะเล่มยึดไม่มีนะครับผมก็จะเป็นแจ้งรถบ้านรถเปิดไฟแนนซ์อะไรพวกนี้ตามปกติเนาะตาม rate ตามเครดิตของลูกค้าที่ซื้อเนาะ ก็ ปี 2013 นะครับผมจดทะเบียนกุมภาปี 13 สวยเดิมการันตีสภาพตามคลิปต้นคลิปเนาะอันนี้เครื่องดีเกียร์ดีนะครับผมวิ่งปกตินะไม่มีกระโชกโฮกฮากนะครับ ราคาปกติทั่วไปเนี่ย 175,000 นะถ้าสภาพแบบนี้นะคันอื่นผมไม่รู้ อันนี้ราคาเราๆแล้วกันครับช่วงโควิดเนาะเราก็ขายกันมาโควิดหลายรอบแล้วก็นิยมซื้อง่ายขายคล่องนะครับผมซื้อจริงมีจริงขายจริงมีตัวตนนะครับขายจริง ไม่ต้องกลัวเนาะตามประวัติเช็คเครดิตกันได้นะหน้าเฟซหน้า YouTube หน้า Inbox หน้า LINE มีให้เต็ม สำหรับราคาคันนี้เนาะถ้าเป็นทั่วๆไปเนี่ยสภาพอย่างนี้เนี่ยก็มี 175,000 179,000 ผมขายเร็วขายสดเนาะขายตามสภาพ 162,000 นะ ถูกใจพร้อมจบพร้อมจองพร้อมโอนพร้อมส่งพร้อมมารับรถราคาคุยกันได้นิดๆหน่อยๆหรือราคากล้าคุยกล้าขอกล้าต่อกล้าให้ เรามาคุยกันนะครับผมที่ตัวรถหรือโทรจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนครบถ้วนกว่า ก็เปิดราคา 162,000 ถูกใจพร้อมจบคุยกันลดได้พร้อมส่งเช่นเคยนะครับผม มารับมาซื้อมาชมมาดูได้ที่บ้านตลอด 24 ชั่วโมงนะถ้าไม่ติดเวลาเคอร์ฟิว อ่ะ ก็ ออกห้าง 875,000 เนาะ รถปี 13 อันนี้ปี 2021 เหลือ 162,000 สำหรับผม ก็ ถูกใจก็ตามมารับกันได้นะครับสวยๆคัดสภาพปีใหม่ๆยังไงก็เจอกันยังไงก็รบกวนฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามนะครับผมติดตามได้ทางช่องทางไหนบ้างนะครับYouTube Channel TypeTanarat ToysUsedcar Facebook Fanpage ซื้อขายรถยนต์มือสองนะครับผมก็จะเป็นรถยนต์มือสอง Toy'S Used Car แล้วก็Facebook ส่วนตัว TypeTanarat ToysUsedcar รูปภาพเพิ่มเติม 30 กว่าภาพนะพร้อมก๊อปลิงก์คลิปวิดีโอ YouTube นี้ไปอีกรอบหนึ่งก็จะเป็น Line ID TYPE8796 ภาษาอังกฤษตัวเล็กนะครับ แล้วก็จะเป็นสายด่วนสายตรงนะโทรคุยโทรข้อมูลชัดเจนนะครับผมต่อรองราคาสอบถามปัญหาอะไรต่างๆข้อมูลการใช้งานหรืออะไรยังไง ถามตอบได้สบายใจเบอร์โทรสายตรงสายด่วน 0865888208 0865288208 นะครับผม อ่ะยังไงวันนี้ก็ลาไปละถูกใจพร้อมจบสกิดมานะครับ ราคาคุยกันได้เนาะอยากได้อะไรยังไงตรงไหนถ้าไหวเราก็ขาย คุณไหวเราไหวพบเจอกันนะครับ ยังไงก็ เช่นเคยครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตาม จะได้มีกำลังใจหารถสวยๆ สำหรับรถราคาหลักหมื่นเราขายอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ช่วงนี้เรายังหาสภาพสวยๆไม่เจอเราก็เลยยังไม่ได้รับมานะครับยังไงก็ติดตามกันไว้สำหรับรถลูกค้าที่ว่างบไม่เกินแสน ยังไงก็ฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์กันหน่อยนะครับอ่ะยังไงเดี๋ยวเอาไว้หาสวยๆมาให้ใช้กันหรือถ้าใครพร้อมที่อยากได้รถปีใหม่ราคาถูก แต่ถูกแล้วดีนะมีจริงยังไงเราคุยกัน ติดตามกันไว้นะครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย